สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
ไหม้แล้วครับไฟไหม้ ไม่รู้จะดับกี่โมงเนี่ย รถดับเพลิงมาอีกคันแล้วนะ เอ้ยใจเย็นเนอะแก๊ส ไหม้แรงมากเลยครับ
ไฟไหม้อยู่ไสน้อนี่เนาะ โอ้ยเดี๋ยวนี้อากาศร้อน ป๊าดแดดก็แรงแรง มีไฟไหม้ ไฟไหม้อยู่ใกล้ๆเดะนี่ อยู่ไสน้อน่ะเนาะ โอ้ย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกิดเหตุนะครับ อยู่บริเวณในโรงเรียนบ้านบางเลนนะครับ ตอนนี้ได้มี เหตุนะครับ เพลิงไหม้นะครับ เพลิงไหม้ดงปือนะครับ แต่เราไม่ได้ไหม้โรงเรียนนะครับที่เราเห็นอยู่นี้คือข้างหลังโรงเรียนนะครับ เพราะว่าข้างหลังนั้นจะเป็น ดงปือนะครับ ตอนนี้ไฟ บวกกับลมนะฮะก็ทำให้ปะทุขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้มี กลุ่มฟันนะครับ ขึ้นมาเป็นจำนวนมากนะครับทำให้เกิด ความตกใจของชาวบ้านนะครับ ก็จอดรถดูกัน หนาแน่นเลยนะครับ แต่ตอนนี้รถดับเพลิงก็มาอยู่ที่นี่ประมาณสัก6 คันได้นะครับ ตอนนี้ ก็ พื้นที่ข้างหลังนั้นมันจะเข้าลำบากนะครับ ก็เลยต้องเปิดประตูรั้วโรงเรียนนะเข้ามาให้รถดับเพลิงเข้ามานะครับ เพราะว่า ห่างจาก กำแพงกับไฟเนี่ยไม่เกิน50 เมตรนะครับ เพราะว่าถ้าไม่สกัดไว้ก็จะไหม้อาคารเรียนหมดทั้งหมดนะ แต่ตอนนี้ รถเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะควบคุมเพลิงไว้ได้อยู่นะฮะตอนนี้ เพราะว่ามีอยู่ข้างในโรงเรียนเนี่ย3 ถึง 4 คันนะฮะแล้วก็มีอยู่รอบนอกนั่นอีกประมาณ3 คันนะฮะ รอบนอกก็คือเป็นรอบนอกบริเวณรั้วนอกโรงเรียนนะครับ อยู่ข้างหลังที่มีควันขึ้นนะครับ แต่เมื่อกี้ตอนก่อนหน้านั้นนะที่ยังไม่มีรถดับเพลิงมาโอ้โหควันขึ้นอย่างหนักเลยนะครับ หนักมากฮะ จนแบบชาวบ้านจอดรถดูเต็มหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ชุดหนึ่งก็สกัดเพลิงไว้ได้แล้ว ตอนนี้ก็คือต้อง รอดูสถานการณ์นี่ครับ ว่ากระแสลมแล้วก็เชื้อมันจะปะทุอีกไหมครับ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันเป็นดงปือแห้งนะครับ ทำให้ติดไฟได้ง่ายนะฮะ นะครับเกิดเหตุเมื่อเวลาประมาณสัก บ่าย 3:40ได้นะฮะบ่าย 3:40หรือบ่าย 3เอ้ยไม่ใช่บ่าย 3นะบ่ายประมาณบ่ายโมงครึ่งนะฮะบ่ายโมงนี้ก็ประมาณบ่าย 2ก็ชั่วโมงกว่า เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ถอนกำลังออกนะเพราะว่า ควันมันยัง เปลวไฟเนี่ยมันก็ยังปะทุอยู่นะครับมันยังไหม้อยู่ลามไปเรื่อยๆเพราะว่าข้างหลังน่าจะเป็นทุ่งไหล ทุ่งแบบกว้างอะฮะ <coughs> ครับ ตอนมาก่อนนั้นก็พวก คุณครูนะครับก็ได้ขนเอกสารอะไรออกมาวิ่งหนีกันเต็มเลยนะเพราะว่ามันติดกับรั้วและกำแพง50 เมตรได้ครับเดินถึงเลยอยู่ข้างหลัง แต่โชคดีนะครับที่รถดับเพลิง มาทันเวลาพอดีนะฮะ ก็สกัดเพลิงไว้ไม่ให้เข้าไหม้อาคารเรียนนะครับ แต่ตอนนี้มันก็ยังปะทุอยู่นะที่เราเห็นควันอยู่นะครับตอนนี้ เกิดเหตุอยู่หลังโรงเรียนบ้านบางเลนเลยครับนะฮะเกิดเหตุอยู่ข้างหลังโรงเรียนบ้านบางเลนนะฮะ เพราะว่า
เป็นอย่างเงี้ยทุกปีอ่ะ
ติดกับ อาคารเรียนเลยนะฮะ
เนี่ยไม่ยอมดับด้วย เหรอ ไปทางไหนอ่ะ อ๋อหมู่บ้านล่มลื่นหรือเปล่าหลังบางเลนธานีใช่ไหม อ๋อ อืม
ครับเบื้องต้นตอนนี้ก็ไม่อาคารก็ไม่รับความเสียหายอะไรนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ ควบคุมเพลิงไว้ได้ครับแต่ว่าอยู่ระหว่าง การเฝ้าระวังอยู่นะครับตอนนี้ ก็ เผื่อมันจะลามขึ้นมาอีกนะครับ เป็นบางจุด เพราะว่าข้างหลังนะเป็นทุ่ง เป็นดงปือใหญ่เลยครับ เหมือนจะลามขึ้นเหมือนจะลามขึ้นมาอีกแล้วนะครับนะข้างบนนะ
เนี่ยขึ้นอีกแล้วเนี่ย
เป็นลูกไฟสีเป็นควันสีดำขึ้นมาแล้วนะครับ
ขึ้นอีกแล้วเห็นไหม จะเอาอยู่เปล่าเหรอ
มีรอยไหม้อยู่ข้างหลังอีกแล้วนะครับควันขึ้นมาอีกแล้วครับ
อืม
แล้วข้างหลังมันมีทางเข้าไหมพี่
มีมันเข้าทางหมู่บ้านร่มรื่นน่ะได้
แต่มันแคบไหมแต่มีรถดับเพลิงแต่แรกเข้ามาแล้วนะไปสกัดอยู่ตรงนั้นน่ะ2 คันมั้งเห็นนะ ใช่
ตรงนี้ตรงหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ตอนนี้ลามขึ้นมาแล้วนะครับดูควันนะฮะดูควันตอนนี้ควันขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
หมู่บ้านเป็นหมู่บ้าน น่ะปะทุอีกแล้ว เนี่ยตรงเนี้ยต้องระวัง
ตอนแรกอยู่อาคารที่มีเสาธงนะฮะตอนแรกขึ้นตรงนั้นเยอะตอนนี้ขึ้นลามไปอาคารนี้แล้วฮะอยู่ข้างหลังอาคารนี้นะครับแต่ว่ามันติดอาคารเลยนะครับแต่ไม่ได้ไหม้อาคารนะ แต่ว่ารถดับเพลิงก็สกัดไว้ไม่ให้เข้าให้เปลวไฟเข้ามาตรงอาคารโรงเรียนนะครับ เพราะว่าระหว่าง เขตบริเวณโรงเรียนจะมีกำแพง ทั้งหมดนะครับมีกำแพงกั้นอยู่นะฮะ แต่หมายความว่าถ้าลมมันกระโชกแรงเนี่ยเปลวไฟมันจะข้ามมาได้นะครับ เพราะว่ามันห่างแค่50 เมตรเองนะฮะแต่ตรงรั้วข้างหลังนะก็มีประตูเปิดเข้าไปนะครับประตูเปิดเข้าไปตรงข้างหลังได้นะฮะก็เป็นตรงปืนเมื่อกี้ผมเข้าไปดูแล้วนะ
ช่วงหน้าร้อนเนี่ยต้องระวัง อากาศมันแห้ง
ตอนนี้ลาม
อากาศมันแห้งขึ้นเนี่ย
ขึ้นมาอีกแล้วนะครับดูนะฮะควันขึ้นมาอีกแล้วนะครับตอนนี้
ไอ้จับไอ้คนจุดได้เนี่ยแม่งต้องให้มันติดคุก
มันจุดหรือว่ามันขึ้นเองก็มีไหมขึ้นเองไม่มีเหรอ
ขึ้นเองครับ มันไม่เหมือนอย่างป่าไผ่อ่ะ
อ๋อถ้าป่าไผ่มันเสียสี
มันอาจจะเสียสีกันแต่ไอ้นี่มันดงปืนมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะลุกขึ้นเองอ่ะ
อ๋อไม่มีคนมาจุดอย่างนั้นเหรอ
ต้องมีคนจุดครับ เพราะที่บ้านบางเลนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ทุกปีเลยหลังโรงเรียนเนี่ย
นะทุกปีนะเห็นเมื่อกี้พี่เขาบอกอยู่เมื่อกี้พี่เขาก็บอกอยู่พวกคุณครูก็บอกทุกปี
ทุกปี มันเป็นทุกปีเลยมันมีคนจุด
อ๋อ
เมื่อปีที่แล้วก็เป็น ไม่รู้จะจุด
แล้วทำไมจะจุดหน้าร้อนนะไม่เข้าใจ
ไม่รู้จะจุดหาหอกอะไรก็ไม่รู้
ถ้าจุดจริงๆก็ไม่น่าจุดนะผมว่านะ
ใช่
เราก็ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุครับว่าเกิดจากอะไรแต่หมายความว่า ส่วนใหญ่เขาบอกว่าจุดอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ
มันน่าจะเผาอ่ะ
ก็ต้องดูสาเหตุกันต่อไปนะครับตอนนี้เราก็จะสรุปไม่ได้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะฮะ แต่ตอนนี้เราให้ดูเหตุการณ์สดนะครับอยู่ตรงหน้าเราเลยตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ กำลังระดมต่อน้ำเข้าไปอยู่นะครับ ก็ระดมรถดับเพลิงมาต้อง 4-5 คันนะครับ หรือประมาณ 6-7 คันได้อะตอนนี้นะฮะมากันมาอีก 2-3 คันนะเมื่อกี้นี้
เนี่ยตรงนี้นะกูเป็น ไม่หลังไอ้หลังหมู่บ้านเนี้ย หลังไอ้หมู่บ้าน
เนี่ยมันมาอีกแล้วควันขึ้นอีกแล้วเนี่ย
ขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นอีกแล้วนะควันครับขึ้นอีกแล้ว
ลมมันแรงด้วยเนี่ย เพราะว่าต้นเพลิงมันมาจากไอ้หลังหมู่บ้านร่มรื่นน่ะตรงแพปลา มันลามมันเนี้ย น่ากลัวทั้งไอ้หมู่บ้านร่มรื่นเนี่ยเขาจุดอาจจะเป็นจุดขยะแล้วก็ไม่ได้จุดแล้วทิ้งเลยไง เออ พม่ามันจะเยอะไงช่วงนั้นน่ะ
นะครับก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ถ้ามันสาเหตุเรายังไม่รู้แต่ว่าก็ประชาสัมพันธ์ไว้เลยนะครับ ใครที่รับชมอยู่ที่อยู่ในอำเภอบางเลนละแวกที่มีชุมชนอะไรนะครับ ถ้าเป็นขยะนะครับก็ยังจะเพิ่งจะจุดนะฮะก็เก็บไว้ฮะให้รถขยะเขามาเก็บเองนะครับอย่าไปจุด นะครับเพราะว่ามันอาจจะลามได้นะฮะก็ฝากเตือน พี่น้องชาวบางเลนที่รับชมรับอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับพวกขยะพวกอะไรเนี่ยแต่ตอนนี้ก็กรุณา ไม่ต้องเผานะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับเราก็ไม่รู้บางทีเราเผลอเลอลืมคิดว่าดับแล้วมันยังไม่ดับอะไรเงี้ยก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับ แต่สาเหตุไอ้ตรงเนี้ยเรายังไม่รู้เนี่ยว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะ ก็ต้องรอดูก่อนว่านะครับมันเกิดจากอะไร
เนี่ยมันจะเอาไม่อยู่ไงจุดนี้แหละ
เราก็
เห็นไหมขึ้นเรื่อย เออต้องจ่อตรงเนี้ยไว้เนี่ย
โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้น่าเจ้าหน้าที่น่าจะควบคุมเพลิงไว้ได้อยู่นะครับแต่อยู่ในช่วงการเฝ้าระวัง ไม่ให้ เปลวไฟมันปะทุขึ้นมาอีกนะครับ ครับก็ยังไงเดี๋ยวความคืบหน้าจะรายงาน ให้ ชมอีก ครั้งนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอไปดู เดินตรวจสอบสำรวจ รอบๆก่อนนะครับผม สวัสดีครับ